สวัสดีนักศึกษาทุกคนคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ รหัสวิชา พอพานตอเต่า สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการใช้ tense ในองค์ประกอบของข่าวกันนะคะ
รูปแบบของช่วงเวลาเหตุการณ์ประกอบด้วย Present เหตุการณ์ปัจจุบัน Past เหตุการณ์ในอดีต Future เหตุการณ์ในอนาคต เราจะมารู้จักรูปแบบ tense กันนะคะ
Past simple tense.
บอกเล่าทั่วไปง่ายๆในอดีต เช่นประโยค
The government announced a new policy yesterday.
เมื่อวานนี้รัฐบาลได้ประกาศข่าวใหม่
Present perfect tense.
รูปแบบที่สอง บอกเล่าเรื่องราวในปัจจุบัน เช่นประโยค
Police have arrested two suspects in connection with the robbery.
ความหมายตำรวจได้จับกุมผู้ต้องสงสัยสองรายที่เกี่ยวข้องกับคดีชิงทรัพย์แล้ว รูปแบบที่สาม
Present simple tense.
หัวข่าว
Prime Minister visits Fiat hit area. Fire destroys factory in Nakhon Ratchasima.
นายกลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงงานไฟฟ้าดับไฟป่าเขตน้ำท่วมจังหวัดนครราชสีมา รูปแบบที่สี่
Past perfect tense.
อดีตที่ผ่านมา
The time the firefighters arrived, the building had collapsed.
ตัวอย่างเช่น เมื่อเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงอาคารได้พังทลายลงมา นักศึกษาจะเห็นได้ว่า tense ที่ใช้การเขียนข่าวแตกต่างกัน ไปในแต่ละรูปแบบแต่จะนำมาใช้กับสถานการณ์ที่เหมาะสมอย่างไร ต้องพิจารณาให้ตรงกับสถานการณ์ที่เราได้เขียนข่าวกันนะ สรุปการใช้ tense ต่างๆในการพาดหัวข่าวช่วยสร้างความชัดเจน และเน้นความสำคัญของเหตุการณ์โดยการเลือกใช้ tense ที่เหมาะสมสามารถเพิ่มความสนใจ และความเข้าใจให้กับผู้อ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูขอยกตัวอย่างการใช้ tense ให้รับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะนำไปใช้กันได้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ